หญิงไต้หวันหายตัวปริศนา 2 ปีก่อน ขณะปีนเขาในญี่ปุ่น เจออีกทีกลายเป็นศพเหลือแต่โครงกระดูก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Khaosod recap จะเล่าให้ฟังค่ะ กรณีหญิงชาวไต้หวันวัย 60 ปีหายตัวไปอย่างลึกลับขณะปีนเขาที่ญี่ปุ่นเพียงลำพังในปี 2023 หลังจากการค้นหาและกู้ภัยเป็นเวลานานเกือบ 2 ปี ในที่สุดก็พบร่างของเธอเหลือแต่โครงกระดูก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต รายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศเผยว่าแพทริเซียแพตตี้อูมูราดวัย 60 ปี หญิงชาวไต้หวันที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา เดินทางมาท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่น โดยความเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน 2023 ตามคำบอกเล่าของครอบครัวระบุว่าเธอเช็คเอาท์ออกจากเกสต์เฮาส์ในเมืองฮิงาชิโอมิ จังหวัดชิงะ ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการเดินป่า 11 ไมล์ ซึ่งน่าจะใช้เวลาเดินป่าประมาณ 7-9 ชั่วโมง โดยเธอได้เจอกับคู่รักคู่หนึ่งที่วัดเรียวเซนจิระหว่างการเดินเขา แต่เธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก่อนที่จะลงเอยอย่างน่าเศร้า ด้านเคิร์กมูราดสามีของอูมูราดกล่าวว่า ก่อนหน้าเพียง 3 วันก่อนที่ภรรยาจะหายตัวไป เขาได้พูดคุยกับภรรยาในช่วงเย็น เธอบอกว่าเธอจะไปที่คุมาโนะโคโตะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 4 วัน ระหว่างการสนทนาเธอยังเปิดเผยด้วยว่าเธอรู้สึกเจ็บที่นิ้วเท้า ดังนั้นเคิร์กจึงคาดเดาว่าภรรยาของเขาอาจจะโบกรถขอติดไปด้วย จากนั้นก็ประสบอุบัติเหตุ แต่ปัจจุบันไม่มีหลักฐานใดๆที่จะสนับสนุนคำกล่าวอ้างนี้ แม้ว่าสหรัฐและญี่ปุ่นได้ส่งกำลังทหารและกู้ภัยค้นหาแต่ก็ยังไม่พบเบาะแสใดๆ จนเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมามีชาวประมงคนหนึ่งพบเป้สะพายหลังและรองเท้าเดินป่าของเธอโดยบังเอิญที่ลำธารใกล้เส้นทางเดินป่าทำให้ตำรวจที่ญี่ปุ่นเริ่มการค้นหารอบใหม่ทันที แต่ยังคงไม่พบสิ่งใด กระทั่งวันที่ 27 เมษายนปีนี้ทีมกู้ภัยได้กลับมายังที่เกิดเหตุอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พบกับซากกระดูกและกระดูกต้นขาที่คาดว่าน่าจะเป็นกระดูกมนุษย์ และผลการทดสอบ DNA ยืนยันว่าร่างของผู้เสียชีวิตคือแพทริเซียอูมูราด ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของอูมูราดยังคงเต็มไปด้วยคำถาม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งดำเนินการสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป Khaosod recap สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ